สวัสดีครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนำความรู้สาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับงานช่างนะครับ หรือว่าเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับงานช่างนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดสั่นกระดิ่งนะครับ หรือถ้าจะให้ดีนะครับ เพื่อนๆกดติดตามที่มุมจอด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ ก็จะมีคำว่ากดติดตามที่มุมจอเพื่อนๆกดแล้วก็ ถ้าเกิดมีคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ อัปโหลดขึ้น สู่ YouTube นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับชมเป็นท่านแรก ๆ เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็มีอุปกรณ์ ชิ้นหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆรับชมนะครับ วางอยู่ตรงหน้านี่เลยครับ นั่นคือหลอดไฟพกพานะครับ มันก็จะเขียนเราครับ LED Mobile Recharger Tube นะครับ ก็คือเป็นลักษณะหลอดนะครับ แล้วก็ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ เป็นหลอดไฟ LED นะครับ หลอดนี้นะครับจะให้ลักษณะแสงสีขาวนะครับ เดี๋ยวช่างประปานะครับ จะแกะกล่องให้เพื่อนๆชมเลยนะครับ และจะบอกรายละเอียดว่า มันมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มันดียังไงช่างประปาฉบับบ้านๆถึงได้ซื้อมาใช้นะครับ เดี๋ยวเรา นี่แหละครับ เมื่อช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ เปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะพบอุปกรณ์ภายในกล่องจะมีอยู่เท่านี้นะครับ สิ่งแรกนะครับที่จะให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ จะมีสายชาร์จมาให้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นหัว USB นะครับ อันนี้เป็น USB ขนาดเล็กนะครับ ยังไม่ใช่ Type C นะครับ ก็จะมีมาให้1เส้นนะครับ ไว้สำหรับ ต่อกับ หัวชาร์จโทรศัพท์เรานะครับ แล้วก็นำมาชาร์จกับไฟนี้ได้เลยนะครับ ส่วนชิ้นที่2นะครับ ก็จะเป็นสายสำหรับคล้องนะครับ ก็จะสามารถคล้องนะครับ ตรง หลอดไฟนี้จะมีเป็นตัวคล้องนะครับ แล้วก็สามารถแขวนได้นะครับ ก็จะมีมาให้ เป็นผ้านะครับ เป็นลักษณะเชือกผ้านะครับ ก็มาให้1อันนะครับ สีขาว แล้วก็ ก้อนหลักของเราเลยนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เป็นหลอดไฟ LED นะครับ ลักษณะเป็นเหมือนหลอดนีออนนี่นะครับ วัสดุนะครับก็จะทำมาจากอลูมิเนียมเลยนะครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ให้เพื่อนๆนึกถึงลักษณะพวก หน้าต่างอลูมิเนียม ประตูอลูมิเนียมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเลยนะครับ และด้านนี้นะครับก็จะเป็นพลาสติกนะครับ สีขาวขุ่นนะครับ แล้วก็ด้านหน้านี้จะมีเป็น เทปใสนะครับ แปะกันรอยมานะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ก็จะเป็นพลาสติก ABS นะครับ แล้วก็จะมี รูเสียบต่างๆนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะมีจุกนะครับสีดำๆอุดอยู่นะครับ แล้วก็จะมีเทปใสปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะลอกออกเลยนะครับ รายละเอียดนะครับของเจ้า หลอด LED นี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่น 9 วัตต์นะครับ LED นี้หลอด LED นี้นะครับ จะมีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ ก็จะมี 6 วัตต์ 9 วัตต์ 12 วัตต์นะครับ แล้วก็ 12 วัตต์ที่มีไฟ ฉุกเฉินนะครับ ก็จะสามารถกระพริบได้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง จะมีรวมถึง 4 รุ่นนะครับ แล้วก็ความยาวแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะแตกต่างนะครับ ถ้าเป็น 6 วัตต์นะครับ ก็ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 22 เซนนะครับ ความยาวของหลอดนี่นะครับ จะประมาณ 22 เซน แต่ถ้าเป็น 9 วัตต์รุ่นนี้นะครับ ก็ความยาวจะอยู่ประมาณ 30 เซนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น 12 วัตต์นะครับ ความยาวก็จะอยู่ประมาณที่ 44 เซนนะครับ จำนวน LED ข้างในนะครับของหลอดนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็น 6 วัตต์นะครับ ก็จะมี LED อยู่ด้านในนี้นะครับ จำนวน 16 LED นะครับ แล้วก็ 9 วัตต์ตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 26 LED และถ้าเป็นรุ่น สุดท้ายนะครับ 12 วัตต์นะครับ จะมีถึง 36 LED นะครับ ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นรุ่นแรกนะครับ 6 วัตต์ ราคาก็จะอยู่ที่ ประมาณ 100 บาทนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ 9 วัตต์ ก็จะอยู่ประมาณ 130 บาท แต่ถ้าเป็น รุ่น 12 วัตต์นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 150 บาทถึง 160 บาทนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับที่เราจะรับ ไปซื้อมานะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็น ตุ่มสำหรับเปิดปิดนะครับ ก็จะเป็นปุ่มกดนะครับ ลักษณะ กดได้ 3 ครั้งนะครับ กดครั้งที่ 1 ก็จะเป็นแสงสว่างมากนะครับ กดครั้งที่2นะครับ ก็จะเป็นแสงสว่างปานกลางนะครับ แล้วก็กดครั้งที่3นะครับ ก็ จะเป็นการปิดนะครับ แต่ว่าการเปิดสวิตช์นี้นะครับ จะเป็นลักษณะ ถ้าเราเปิดแล้วนะครับ จะสามารถกดค้างนะครับ ก็จะเป็น dimmer นะครับ ก็จะสามารถหรี่ไฟลงได้นะครับ จนถึงระยะที่สุดท้ายนะครับ ก็จะเกิดไฟกระพริบขึ้นนะครับ แล้วเราก็สามารถหยุดได้เพื่อการประหยัดไฟนะครับ และการเลือกระดับความสว่างที่เราต้องการนะครับ แล้วก็อันนี้จะมีหูแขวนนะครับ จะไว้แขวน เกี่ยวกับอะไรก็ได้นะครับ เวลาที่เราไปเปิดแล้วเราแขวนหน้างานนะครับ ส่วนด้านหลังนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กจะมี2อันนะครับ อันนี้เวลาเราติดตั้งนะครับ เราสามารถนำไปติดกับ ผนังหรืออะไรที่เป็นผนังเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะติดอยู่เลยนะครับ ส่วนไม้อีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นอันบนเลยนะครับ ก็จะเป็นไฟจะเขียนว่า DC 5 โวลต์นะครับ อันนี้นะครับเราสามารถต่อกับโซลาร์เซลล์ได้นะครับ เป็นขั้วที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สามารถชาร์จ เจ้าหลอดไฟหลอดนี้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น USB ครับ เป็นมินิ USB นะครับตัวนี้ แล้วก็รูถัดมานะครับก็จะเป็น Output 5 โวลต์ 0.8 แอมป์ครับเจ้าตัวนี้นะครับจะสามารถ นำไป ต่อกับสายนะครับที่มีมาให้นี่นะครับแล้วก็สามารถ เอาไปชาร์จกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับก็คือตัวนี้มีคุณสมบัติสามารถเป็น power bank ได้นะครับ ถ้าเกิดโทรศัพท์เราหมดนะครับเราก็มาต่อชาร์จจากตัวนี้ได้เลยครับ ส่วนรูนี้นะครับเราก็เสียบจากสายชาร์จโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ เข้ามานะครับเพื่อชาร์จ เจ้าตัวหลอดไฟนี้ได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะเปิดให้เพื่อนๆชมนะครับ เมื่อเรากดตุ่มครั้งแรกนะครับ นี่นะครับสว่างนะครับ บางทีเรามองผ่านจากกล้องนี้เรา เหมือนจะไม่ค่อยสว่างนะครับแต่ให้เพื่อนๆนึกถึงหลอดไฟฟ้านะครับขนาด 18 วัตต์นะครับก็ใกล้เคียงเลยนะครับเวลาเราไปติดในห้องก็ให้ความสว่างใกล้ๆเคียงกันนะครับ แต่ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับไฟก็จะหรี่ลงนะครับ หรี่ลงเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็จะเป็นการดับนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นพิเศษนะครับก็จะสามารถเปิดไฟกระพริบได้นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะลองให้เพื่อนๆอีกอย่างนึงครับนี่เวลาเราเปิดแล้วนะครับ ถ้าเรากดตุ่มสีดำนี่ค้างนะครับ ไฟจะค่อยๆรีลงนะครับแล้วก็จะกระพริบ กระพริบนี่คือ ความสว่างที่ต่ำสุดนะครับ แล้วก็จะทำให้ประหยัดแบตเตอรี่ใน ตัวเจ้าไฟ พกพานี้ด้วยนะครับ นี่นะครับกดอีกทีก็จะดับเลยนะครับ ระยะเวลานะครับในการชาร์จนะครับเท่าที่ช่างประปาฉบับบ้านๆลองนะครับก็จะอยู่ประมาณ4ชั่วโมงนะครับ สำหรับที่ชาร์จมือถือเราปกตินะครับเสียบชาร์จเข้าไปนะครับ ระยะเวลาในการใช้นะครับเวลาเราเปิดนี่ครับลักษณะสว่างสุดเนี่ย เท่าที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับทดลองนะครับก็ใช้ได้ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ไฟก็จะดับนะครับ แต่ถ้า เราเปิดในลักษณะ ของการเปิดนะครับใน step ที่2นะครับก็คือ ไฟที่ว่าหรี่ลงมานะครับก็จะอยู่ได้ประมาณ4ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าระยะเวลาการใช้งาน ได้นานพอสมควรนะครับแต่สำหรับความจุนะครับแบตเตอรี่นะครับภายในนะครับของเจ้าหลอดไฟ LED แบบพกพานะครับแต่ละรุ่นนะครับก็จะมีความแตกต่างกันนะครับก็ถ้าจะเป็นรุ่น6วัตต์นะครับก็จะมีความจุ อยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับแบตเตอรี่ด้านในนะครับ 2,000 มิลลิแอมป์ ก็ระยะเวลาความสว่างนะครับก็จะต่ำสุดนะครับแล้วก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับจะมีความจุของแบตเตอรี่ด้านในนะครับอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นรุ่น 12 วัตต์นะครับก็จะอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ นี่ครับถ้าเพื่อนๆอยากให้มันสว่างนานๆนะครับ เพื่อนๆก็เอา power bank นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ กี่ชั่วโมงก็อยู่แล้วแต่ power bank ของเพื่อนแล้วครับ ที่มีความจุนะครับ แต่สำหรับอีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับสาย DIY นะครับ หลอดไฟ LED ชนิดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้อยู่นานๆนะครับ นี่นะครับ ข้างในนี้นะครับ มันจะเป็นกล่องนะครับ สำหรับเลี้ยงแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ อย่างถ้าเราเห็นเลยนะครับ ตรงเนี้ย สำหรับรุ่นนี้นะครับ 9 วัตต์นะครับ ผมเห็นแล้วเป็นแบตเตอรี่ไซส์ 18650 นะครับ 2 ก้อนนะครับ เรียงกันอยู่ ไม่แน่ใจเป็นการต่ออนุกรมหรือต่อขนานนะครับ แต่ยังมีเนื้อที่เหลือนะครับ ที่เพื่อนๆเห็น เพื่อนๆก็ไปซื้อเจ้าถ่าน 18650 นะครับ ที่มีขายใน Shopee Lazada นะครับ ก้อนหนึ่งก็แล้วแต่สเปคนะครับ สเปคจีนก็ก้อนละไม่กี่สิบบาทนะครับ มาใส่นะครับ ก็ต่อเพิ่มเข้าไปนะครับ เจ้าหลอดไฟ LED ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ นี่นะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดใช้ไปในระยะเวลานานๆนะครับ เจ้าแบตเตอรี่ ของไฟ LED พกพาเนี่ยนะครับ เก็บไฟไม่อยู่นะครับ หรือเปิดได้ เป็นระยะเวลาไม่นานนะครับ นี่แหละครับสำหรับสาย DIY แล้วนะครับ มันจะมี นี่นะครับ สกรูอยู่นะครับ2ตัวนะครับ ด้านนี้นะครับ เพื่อนๆใช้สกรูไลวัดไฟก็ได้ไขเข้าไปเลยนะครับ เป็นสกรูไล4แฉกนะครับ ไขด้านนี้นะครับ แต่ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะมีอยู่2ตัว ไขนะครับ แล้วเปิดออกนะครับ แล้วก็ให้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้านในได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ไปหาซื้อมานะครับ ตาม Shopee Lazada จะมีเป็นแบตเตอรี่ขนาด 18650 นะครับ ชื่อจะแปลกๆหน่อยจะเป็นก้อนยาวๆขนาด 3.7 โวลต์นะครับ เพื่อนๆก็เอานำมาต่อนะครับ ตามรูปแบบที่เขาต่อไว้ไม่ว่าจะเป็นอนุกรมหรือขนานนะครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆยังไม่เคยรื้อก็ไม่แน่ใจถึงวิธีการต่อนะครับ อันนี้ก็จะมี การใช้งานที่ ยาวและต่อเนื่องนะครับ ไม่ต้องกลัวเสียนะครับ รุ่นนี้ สำหรับช่าง DIY นะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็นำสาระดีๆเกี่ยวกับหลอดไฟ LED นะครับพกพามาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดติดตามหรือกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เวลาอัปโหลดนะครับ ก็จะมีคลิป เด้งมาให้เพื่อนๆรับชมเลยนะครับ จะไม่พลาดเลยนะครับ แล้วก็ในคราวหน้าครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับงานช่าง หรือจะไปทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ มาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปของช่างประปาฉบับบ้านๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่แนะนำนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆจะตอบเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับข้อสงสัยในการใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ